ถ้าเราไม่ต่อภาษีเกิน สาม ปี เราจะถูกดำเนินการอะไรบ้าง มาดูคลิปนี้กันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เลยค่ะ ทะเบียนรถเรานะคะ จะถูกระงับโดยอัตโนมัติจากทางขนส่งทางบก อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อ สอง เลยนะคะ ถ้าคุณยังฝ่าฝืนในการที่จะขับรถที่ถูกระงับทะเบียนบนท้องถนนและโดนจับคุณจะถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ข้อ สาม ถ้าเราจะไปจดทะเบียนใหม่ ต่อภาษีพรบใหม่ไม่ได้ต่อได้เลย คุณต้องนำรถเข้าตรวจตรอเพื่อนำหลักฐานนะคะ ไปยื่นจดทะเบียนใหม่แล้วคุณจะโดนอะไรบ้าง คุณจะโดนปรับค่าธรรมเนียมเอกสารในการจดทะเบียนใหม่ค่ะ ข้อ สี่ กรณีที่ไม่ต่อภาษีเกิน สาม ปีต้องไปจดป้ายทะเบียนใหม่ ประมาณว่าเราซื้อรถใหม่เลยนะคะ แล้วก็จดป้ายใหม่เลย ค่าใช้จ่ายหลังจากเราไม่ต่อภาษี คุณจะต้องถูกปรับในการไม่ชำระภาษีกี่ปีก็ว่ากันไปเลย ต่อไปก็เป็นการตรวจสภาพรถก็อยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท แล้วต่อไปก็คือการขอใช้ทะเบียนเดิมบางคันยังไม่ได้ยกเลิกเนาะก็ต่อเนื่องได้เลยก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท แต่กรณีที่ถูกยกเลิกไปแล้วออกจากระบบไปแล้วต้องจดทะเบียนใหม่หลักพันค่ะ เป็นไงคะคลิปสาระวันนี้ใกล้ตัวเราไหมคะ ใครที่ยังไม่ต่อภาษีรถยนต์ใครที่ยังไม่ต่อภาษีรถมอเตอร์ไซค์รีบเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบสาระแบบนี้แนวนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ขวัญกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะ